นี่เครื่องบินเราพร้อมส่งนะครับ ลูกค้าที่รอรับได้เลยนะครับซู30พร้อมบิน แล้วก็เครื่องบินน้ำ3ลำนะครับเครื่องบินน้ำพร้อมบินนะครับ
สั่งจาก สนามทีมฟุตบอล
นี่ชุดพร้อมบินนะครับชุดพร้อมบินซู30
ลำนี้ส่งไปลาว
ชุดพร้อมบินซู30อันนี้ลำส่งไปไหนนะ
ลาว
ส่งไปลาวนะครับ
แล้วก็ลำนู้นไปทีมฟุตบอลยูไนเต็ดบุรีรัมย์ยูไนเต็ด
อันนี้ส่งไปบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับ อันนี้ส่งไป ไหนมั่งไม่รู้นะครับเดี๋ยวค่อยมาดูอีกทีตามที่อยู่ ชุดพร้อมบินซู30นะครับ นี่เครื่องบินน้ำครับเดี๋ยวลำนี้เดี๋ยวประกอบชุดไฟอีกทีนะครับยังประกอบไม่เสร็จ
อันนี้ส่งไปสระบุรี
อันนี้ส่งไปจังหวัดสระบุรีนะครับ
แล้วจะมีสปอตเตอร์อีกลำนึง
อ๋อลำนี้จะส่งสปอตเตอร์ด้วย
ใช่ลูกค้าสั่งเพิ่ม
อ๋อคู่กับสปอตเตอร์นะครับ โอเคครับผม